ครับก็มาเจอกับทีมงานของเฮาคือเก่านะครับในคลิปการเจาะน้ำบาดาลครับ เมื่อนี้เดินทางมาถึงการที่สิบสามแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เฮาเฮาเอาหัวขึ้นมาใหม่นะครับมาเปลี่ยนไอ้หัวกระแทกมันนะครับพอดีมันมันหมดสภาพนะครับมัน ดอกมันหมดมันเจาะบ่ค่อยลงนะครับบัดนี้เฮาเปลี่ยนดอกใหม่ลงไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นการที่สิบ เอ่อสิบ สิบสามนะครับการที่สิบสามครับ เมื่อกี้เจาะไปสิบสองก้านนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนหัวมันไปนะครับหัวกระแทกมันดอกมันนะครับดอกมันหมดนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนดอกใหม่ลงไปแล้วนะครับ คิดว่าก็น่าจะลงไวกว่าเก่าครับ อ่าเมื่อสองสองสามมือที่แล้วนะครับ ประมาณสี่ห้ามือแล้วครับสี่ห้ามือที่แล้วนะครับเฮามาเจาะนะครับเจาะอยู่ข้างล่างตรงนู้นนะครับ ดอกมันหมดนะครับมันเจาะบ่ลงครับบัดนี้ก็เลยพากันถอดขึ้นมาสิมาเปลี่ยนดอกใหม่ครับ ถอดขึ้นตอนแรกนะครับตอนทำ หลังจาก ที่ถอดขึ้นแล้วเอารถกลับบ้านนะครับย่ำขึ้นฝนตกสามมือสามคืนครับฝนตกติดกันสามมือสามคืน บานนี้สิลงไปเจาะหม่องเก่านะครับตรงนั้นมันได้หกสิบเมตรแล้วว่าสิลงไปเจาะเพิ่มนะครับ มันลงไปบ่ได้ครับเพราะว่า มันฝนตกครับ กันลงไป รถก็สิติดขี้ตมครับบัดนี้ ก็เลยได้ย้ายขึ้นมาเจาะอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวก็จะพายางไปเบิ้งไอ้จุดที่เฮาเจาะไว้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในการที่สิบสามครับ การรู้สึกว่าลงไว้ก็เก่าหลายนะครับ การเจาะลงไว้เลยครับบัด ตอนนั้นเฮาเจาะมันบ่ค่อยลงครับ เมื่อเช้านะเมื่อเช้าทีมงานก็ได้มาเจาะล่อนะครับเจาะล่อหัวกระแทกมันนะครับเพราะว่า เพิ่งส่งมานะครับ ก็เลยได้เพิ่งได้เข้ามานะครับได้เข้ามาแล้วก็ได้มาอ่าถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งครับ หลังจากเปลี่ยนหัว ไปนะครับรู้สึกว่าลงไวกว่าเก่าหลายเท่านะครับเฮาเจาะเมื่อเช้านี่เจาะก้านนึงเนี่ยเกือบชั่วโมงครับเพราะว่าดอกมันหมดแต่ว่าก็เจาะล่อคือเก่านะครับเครื่องมือได้ไปแค่อ่าสิบสองก้านนะครับเครื่องมือเมื่อเช้านี่ครับ มันไปเจอหินอยู่บ่อข้างล่างครับแล้ววันนี้รู้สึกว่าเม็ดข้าวใบมัน มันจะแตกนะครับมันแตกมันอ่านบินไป เขาก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างคือเจาะบ่ลงก็เลยดึงขึ้นมาเบิ้งครับ ดึงขึ้นมาเบิ้งแล้ววันนี้ก็เลย รู้สาเหตุนะครับก็เลยสั่งมาเปลี่ยน ครับพอเปลี่ยนปุ๊บครับกลับขึ้นมาบัดลงบ่ได้ครับเพราะว่า ฝนตกครับสามมื้อสามคืนฝนลิ้นครับแต่ก็บ่แห้งครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่าร่องรอยนะครับ โยข้างหลังเฮานี่เองครับ ครับนี่ก็เป็นร่องรอยนะที่ทางทีมงานเฮาเขามาเจาะครับ เขามาเจาะแล้วบัดนี้ ตรงนี้มันเป็นขี้ตมครับแถวนี้ครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำ กันลงไปแล้วกะย่านรถขึ้นบ่ได้นะครับก็เลยตัดสินใจเจาะหูใหม่เลยนะครับ ครับตรงนี้เจาะไปได้หกสิบเมตรนะครับได้น้ำก็ยังบ่ดีครับได้น้ำหน่อยนะ อ่าตรงนั้น สามสิบสี่สิบเมตรนะครับสามสิบกว่าเมตรนะครับก็ได้รู้สึกว่าได้น้ำดีกว่าบ่อนี้แล้วนะครับ ก็ก็ดีคือกันนะครับเพราะเราก็จะได้น้ำเจียวตื้นๆนะครับบ่ต้องได้ไปเอาน้ำลึกครับ บ่อนั้นก็ยังบ่ทันลึกนะครับแค่หกสิบเมตรเองครับ ครับก็สุดนะครับสุดการที่ สิบสามนะครับ สุดการที่สิบสามแล้วครับ น้ำก็ยังบ่หลายครับยังบ่หลายแต่เราก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบก็แล้วแต่นะครับขอให้มันได้น้ำหลายครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกราฟการ เจาะของเฮานะครับในเครื่องสำรวจว่ามันเป็นจั่งใดนะครับเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็เดินทางมาน่าจะถึงเครื่องทางแล้วครับ ครับนี่ก็เป็นนะครับเป็นกราฟที่เฮาเจาะนะครับเป็นกราฟรูปภาพรูปสีนะครับแถบสีนะครับ ตอนนี้เฮาเจาะไปที่นะครับเอ่อสี่สิบเมตรนะครับมันเฮาก็เบิ่งตรงนี้นะครับ ประมาณสี่สิบเมตรนี่ครับมันมันถึงอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ ถึงตรงนี้พอดีนะครับ ก็บ่แน่นะครับเฮาทะลุลงมานี่ครับ มันอาจจะมีน้ำอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่ามันสิมีตรงนี้ก็บ่แน่นะครับแต่ว่าหลักนี่นะครับเฮาเจาะได้ ยิ่งยาวได้เลยนะครับเพราะว่า มันแทบจะบ่ชนหินแข็งนะครับถ้าชนหินแข็งนะครับมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เฮาก็สามารถเลือกเจาะได้นะครับถ้าเฮาเป็นถ้าเฮาเป็นใส่เครื่องพวกนี้นะครับบ่คือดาวซิ่งนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งความ ความแข็งของมันนะครับ นี่ครับความแข็งของมันครับถ้าไปเจอหินนะครับเจอหินแข็งๆครับมันจะเป็นแบบนี้ครับสีแดงๆแบบนี้ครับ หินพวกนี้เนี่ย มันแทบสิบ่มีน้ำได้เลยนะครับเพราะว่ามัน มันแข็งเกินครับมันความหนาแน่นมันหลายครับพวกนี้ยังมีชั้นหินหลายๆครับชั้นหลายๆชั้นนะสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนชั้นได้นะครับ ตรงนี้เฮาเจาะอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวนี้ครับ บ่รู้ว่าจะไปเจอน้ำอยู่ตรงไหนน้ำเฮาก็ต้องเจาะไปเรื่อยๆลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็บ่รู้ว่าสิได้น้ำหลายบ่พร้อมนะครับเพราะว่านะครับพื้นที่ของเฮาก็มีอยู่แค่นี้นะครับข้างล่างมันก็ลงไปบ่ได้แล้วครับ ก็ขอให้ได้น้ำหลายๆก็แล้วกันครับ นะครับ ก็คิดว่าน่าสิได้น้ำอยู่เนาะครับ ถ้ามันบ่ได้เฮาก็อาจจะได้เจาะเป็นร้อยละครับมื้อนี้ครับ นี่ครับเป็นกราฟอ่านี่มันนะครับกราฟเส้นครับ อ่ะโอเคครับผม ครับก็กลับมากลับมาเบิ่งนะครับคลิปอ่า การเจาะอีกคือเก่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในการที่สิบสี่นะครับการที่สิบสี่สุดพอดีนะครับ สุดการที่สิบสี่พอดีนะครับเดี๋ยวต่อลงไปอีกครับอันนี้ครับ ตอนที่สิบแปดนะครับตอนที่สิบแปดก็ยัง ยังบ่ทันได้ได้น้ำเพิ่มนะครับน้ำก็อยู่ประมาณซ้ำเก่าอยู่ครับ ก็ต้องมาลุ้นล่ะครับว่ามันสิได้น้ำอยู่การที่เท่าใดหรือว่ามันสิได้น้ำให้ลูกค้าหลายบ่นะครับเนาะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม ยี่สิบนะครับตอนที่ยี่สิบ ซ้ำกันกับบ่อข้างล่างแล้วนะครับ ในความลึก นะครับ ก็ได้น้ำนิดน้อยนะครับได้น้ำยังบ่ทันได้หลายนะครับ ถ้ายังถ้ายังบ่ได้นะครับเราก็เจาะลงไปอีกเรื่อยนะครับ อาจจะเจ็ดสิบแปดสิบหรือว่าเป็นร้อยร้อยกว่าก็ก็แล้วแต่เนาะครับเนาะเพราะว่าเราก็บ่มีพื้นที่ให้เลือกอีกแล้วครับ ก็จำเป็นต้องสู่ที่บ่อนี่แค่นั้นครับผม ในบริเวณที่อยู่อยู่พื้นที่แถวนี้นะครับเราก็ได้สำรวจเบิ่งหมดแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าตรงนี้นะครับมันเป็น หม่องที่จุดที่น่าเจาะกว่าหมู่ครับ ก็ลุ้นไปเรื่อยๆล่ะครับผม ครับอันนี้ก็ตอนที่ยี่สิบสองแล้วนะครับยี่สิบสองแล้วครับ ก็ยังได้น้ำบ่พอเก่านะบ่บ่ได้เพิ่มหลายครับ หกสิบหกเมตรแล้วนะครับ พื้นที่แถวนี้นะครับอยู่ใกล้ๆเคียงนี่ครับเราเคยมาเจาะแล้วมันได้น้ำประมาณสิบกว่าคิวขึ้นนะครับ แต่ว่าบ่อนี้นะพอเจาะไป หกสิบหกเมตรแล้วนะครับได้น้ำอยู่ประมาณสองคิวครับ พื้นที่แถวนี้เราเคยมาเจาะสองสามบ่อนะครับ ก็ประมาณหกสิบเมตรนะครับ ลึกสุดก็ประมาณเจ็ดสิบนะครับได้น้ำสิบกว่าคิวเลยนะครับถ้าบ่อนี้นะครับได้น้ำประมาณคิวสองคิวนะครับก็ถือว่าบ่อนี้มันมันบ่ผ่านครับ ถือว่าเฮาเจาะบ่ได้น้ำนะครับ อย่างบ่ได้มันก็ต้องหาคิวหกคิวขึ้นไปนะครับแถวนี้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับว่ามันสิได้บ่ครับผม ครับก็เดินทางมาถึงตาน้ำจนได้นะครับแตกแล้วนะครับตอนนี้ก็ น้ำแตกน้ำแตนอีกแล้วครับมื้อนี้ครับจากที่เฮาคิดว่านะครับ สิบ่ได้น้ำหลายนะครับ น้ำครับ ก็คือว่าล่ะครับแถวนี้นะครับถ้าเจาะน้ำได้แค่คิวสองคิวนะครับ ก็ถือว่าบ่ได้น้ำนะครับ การที่ยี่สิบสามนะครับการที่ยี่สิบสามครับก็ เดินทางมาเจอตาน้ำจนได้นะครับ มื่อนี้ก็พาทีมงานลุยมาฮอดเมตรที่ เจ็ดสิบนะครับเมตรที่เจ็ดสิบก็ น้ำแตกแล้วนะครับแตกอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรครับ ก็สิเจาะลงไปอีกครับเจาะลงไปอีกนะครับเพราะว่า มันมันเพิ่งเจอตาน้ำนะครับน้ำน้ำเพิ่งแตกนะครับ เขาก็ต้องอันนี้เขาก็ต้อง เจาะลงไปอีกครับ ครับจังหวะนี้นะครับเฮาหัวแต่เจอตาน้ำเมื่อกี้นะครับเฮาก็เปิดเปิดล่างมันจักหน้อยนะครับ เดี๋ยวดินมันสิไปอั้นนะครับดินมันสิไปอั้นอยู่ในท่อนะครับ แล้วเฮาค่อยสักพักนึงเฮาก็ค่อยเจาะต่อไปนะครับ ให้ให้มันท่อมันโล่งก่อนครับ ตาน้ำบ่อนี่นะครับ ลึกนะครับลึกลึกกว่านะเพราะว่าเฮามาเจาะแถวนี้ก็ หกสิบน้อยๆนะครับหกสิบหรือว่าหกสิบ สองหกสิบสามนะครับ ก็มันก็เริ่มได้น้ำมาตั้งแต่ที่แรกๆนะครับประมาณสามสิบเมตรนี่สิครับก็ได้น้ำหลายแล้วนี่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันไปมีตาอยู่ลึกๆเลยนะครับคือเจ็ดสิบเมตรนะครับ ครับก็ต้องเจาะไปอีกครับเจาะไปอีกจน ให้มันเจอตาน้ำเพื่อมันเจอตาน้ำอีกนะครับ ครับก็ก็ต่อการไปนะครับเป็นการที่ ยี่สิบสี่เป็นการที่ ยี่สิบสี่นะครับเมื่อเมื่อกี้น้ำน้ำแตกอยู่ที่การที่ยี่สิบสามนะครับ ก็ในความคิดนะครับก็คิดว่า มันสิลึกกว่านี้นะครับน้ำมันมันมันสิลึกถึงขนาดเจ็ดสิบจังค่อยสิมีตาน้ำใหญ่ครับมันน่าสิมีตาน้ำใหญ่ตั้งแต่อยู่ อ่าตื้นๆกว่านี้นะครับสี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะครับแต่ว่าพื้นที่แต่ละหม่องเฮาก็เลือกบ่ได้เนาะครับ เฮาเลือกบ่ได้ว่ามันสิไป <laughs> ตกใจเลย <laughs> เอา พื้นที่แต่ละหม่องนะครับเฮาก็เลือกเลือกบ่ได้นะครับเฮาก็มันก็บ่คือกันนะครับหน้าแต่ละทงข้างกันนะครับ ข้างกันนี่มันก็ มันก็บ่แน่นอนว่ามันสิเจอตาน้ำอยู่ส่ำกันนะครับ อย่างเฮาเจาะอยู่บ่อข้างล่างนะครับถ้าเฮาเจาะลงไปอีกนะครับก็คิดว่าสิเจอตาน้ำคือกันนะครับในระยะที่ประมาณเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบกว่าเมตรนี่แหละครับ บัดนี้ก็ถือว่าได้น้ำดีเลยนะครับ อึดอัดมาเจ็ดสิบเมตรนะครับมีสิบสามกันครับ มีสิบสามกันก็แตกเลยนะครับ ก็ถือว่าบ่พลาดอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็ เจาะถือว่าพลาดบ่อหนึ่งครับอ่าหน้าทงนี้นะครับถือว่าเฮาเจาะพลาดไปบ่อหนึ่งคือเก่านะครับ ก็แสดงว่าอ่า เครื่องสำรวจน้ำเฮามันก็โอเคอยู่นะครับเนาะแต่ว่าบ่อข้างล่างนั้นเฮาเจาะยังบ่ถึงน้ำ อ่ามันไปมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้หัวก่อน <laughs> หัวมันหัวมันหมดนะครับดอกมันหมดนะครับ กับการที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ก็ สุดสุดลงไปนะครับ ก็ตามไปอีกนะครับตามไปอีกลองเบิ่งครับตอนนี้ก็น้ำประมาณสิบคิวขึ้นแล้วนะครับสิบคิวขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ อ่าตาเดียวรู้เรื่องเลยนะครับสิบคิวขึ้นเลย ครับ กับบ่อนี่นะครับบ่อนี่เขาก็สิเจาะกันไปจัก แปดสิบเมตรนะครับแปดสิบเมตรนะครับ เพื่อมันไปเจอตาน้ำอยู่ที่เจ็ดสิบเกือบเกือบแปดสิบนะครับมันมีเปอร์เซ็นต์ที่สิได้ตรงนั้นอยู่นะครับผม ครับกะ บ่อนี่ก็น่าจะจบที่เฮาเฮาจบที่แปดสิบเมตรนะครับแปดแปดสิบเมตรก็พอนะครับ เพราะว่า น้ำมันก็ได้ สิบคิวแล้วนะครับ เป็นเป็นสิบคิวแล้วนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับทางทีมงานเฮานะครับ อันนี้เป็นคุณแม่เจ้าภาพเรานะครับเราดีใจเราดีใจ <laughs> เราเราเห็นไปจอบ่อข้างล่างนะครับเราก็ บ่ได้น้ำ
ดีใจนะแบบเนี้ย
ตอนนี้เรามาเห็นน้ำนะครับเราก็ดีใจนะครับเราดีใจแห้งเลย ครับตาเฮาเจาะน้ำนะครับแล้วก็เห็นมีน้ำขึ้นลักษณะนี้นะครับก็ ก็ให้เฮาดีใจไปเลยนะครับว่า บ่อของเฮาน่ะมันมีน้ำแน่นอนครับ แต่บ่อนี่นะครับมันมันได้เสียตรงที่ว่าตาน้ำมันอยู่ลึกนะครับถ้าพื้นที่ที่ว่าตาน้ำอยู่ลึกนะครับ เฮาก็จำเป็นต้องได้หย่อนซับเมิร์ลงไปลึกครับ จังตัวนี้อยู่เจ็ดสิบเมตรเฮาก็สิได้หย่อนประมาณจักเอ่อ สี่สิบถึง อ่าหกสิบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าน้ำมันสิดันขึ้นมาสูงปานใดนะครับถ้าพื้นที่ที่น้ำมันดันขึ้นมาสูงเฮาก็อาจสิบ่ได้หย่อนลงไปลึกนะครับ แต่ถ้าเฮาจะสูบท่อสองนิ้วนะเฮาก็ต้องได้หย่อนลึกนะครับตัวนี้ ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนึงครับว่าน้ำมันสิดันให้เฮาขึ้นมาสูงปานใดนะครับว่าตาน้ำใหญ่ตานี่นะครับมันสิดันขึ้นมาให้เฮาสูบได้สูงปานใดนะครับ อันนี้ก็สิบกว่าคิวแน่นอนนะครับน้ำสิบกว่าคิวสูบสองนิ้วก็เหลือๆน้ำสูบสองนิ้วได้แน่นอนครับถ้าเฮาย่อนถึงตาน้ำครับ ครับอันนี้ก็เป็น ท่อนสุดท้ายนะครับจบท่อนนี้ก็สิได้ น้ำที่ แปดสิบเมตรนะครับ ได้ความลึกที่แปดสิบเมตรนะครับน้ำก็สิบกว่าคิวนะครับ ก็ถือว่า ได้สเปคตาม สเปคน้ำนะครับตามพื้นที่อยู่นะครับแต่ว่าสเปคความลึกของเฮามันลึกเกิน <laughs> ครับ ก็ ก็ถือว่ายังว่าดีนะครับถือว่าดีครับถือว่าบ่ลึกปานใดนะครับ บ่อนี้เฮาก็จะมาติดโซลาร์เซลล์นำนะครับติดโซลาร์เซลล์พร้อม อาจสิใส่จักท่อนิ้วครึ่งนะครับเพราะว่าน้ำมันจับลึกนะครับแต่ว่าก็ต้องเบิ่งอีกทีหนึงนะครับถ้าน้ำมันดันขึ้นมาสูงก็อาจสิใส่สองนิ้วก็ได้นะครับ ก็ถามมารอลุ้นนำทีมงานก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีน้ำข้างบนนะครับน้ำข้างบนมันได้น้ำหลายนะครับแต่ที่แรกนะครับ มันที่ดีเลยครับเพราะว่าน้ำตัวนี้ไปหนุนน้อยๆนะครับมันก็เฮ็ดให้สูบสองนิ้วได้แต่ว่าน้ำข้างบนของเฮามันบ่หลายนะครับมันอยู่ได้อยู่ประมาณสองคิวนะครับ ซึ่งมันก็บ่สามารถที่ จะสูบพอนิ้วเครื่องนิ้วสองได้นะครับช่วงนั้น มันมาได้น้ำตาเดียวเลยนะครับ ครับสุดนะครับสุดแมตช์ที่ การที่ยี่สิบ ยี่สิบหกครับ การที่ยี่สิบหก ไปประมาณแปดสิบเมตรนะครับ แปดสิบเมตรพอดีนะครับเพราะว่ามันจะมีหัวอีกสองสองเมตรนะครับ จบที่แปดสิบเมตรครับบ่อนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่น้ำแบบสิบกว่าคิวอยู่นะครับ ครับก็ถือว่าภารกิจของ ทีมงานเฮานะครับเมื่อนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากน้อยก็น้ำก็สิใสนะครับถ้าเฮาเปิดไว้จังซี่ครับ ก็ ถือเป็นการล้างบ่อไปนำนะครับในโต น้ำก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับเริ่มสีใสแล้วนะครับ บ่ได้ล้างโดนครับถ้าเป็นอ่าเครื่องลมครับถ้าเป็นเจาะเฮาเจาะแบบลมนะครับแป๊บเดียวมันก็เริ่มเปลี่ยนสีเริ่มสีใสแล้วนะครับ ถ้าล้างได้ขนาดนี้นะครับถ้าเฮามาสูบนะครับ แป๊บเดียวใสเลยนะครับ เฮาสูบขึ้นมาน้ำใสเลยนะครับบ่บ่ขุ่นเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าใสแล้วครับถ้าเฮาเอาสัตว์ปั๊มซับเมิร์มาสูบน้ำใสเลยได้ครับนี่บ่ขุ่นครับ เพราะว่าน้ำที่ขึ้นมานี่มันจะเป็นน้ำน้ำที่มันคอยดันขึ้นมาเรื่อยครับ ก็ล้างอุปกรณ์ล้างไม้ล้างมือไปน้ำนะครับ อันนี้ก็อยู่บ้านเจ้าของเจ้าหน้าบ้านบ้านเจ้าของบ้าน บ้านของทางทีมงานเฮานี่เองนะ ก็ถือว่านะครับเฮามาเจาะอยู่หน้าตรงนี้เฮาพลาดไปหนึ่งบ่อนะครับบ่ได้น้ำบ่อหนึ่งนะ บ่อที่สองเฮาก็ได้น้ำครับ ก็ถือว่าโอเคครับ แล้ววันนี้ก็สิล้างอันนี้จักหน้อยครับผม ครับก็เฮาก็ล้างล้าง ก้านล้างกระโดงล้างอิหยังนะครับให้มันเพราะว่ามันมีขี้ตมนะครับหลายบ่อแล้วนะที่เฮาบ่ได้ล้าง อันนี้เฮาก็อาศัยให้น้ำ ครับให้น้ำตัวนี้ครับขึ้นไปล้างมัน ครับก็จบนะครับจบที่แปดสิบเมตรนะครับตามที่ บอกไว้นะครับบัดนี้ก็เฮาก็ล้างเครื่องไม้เครื่องมือล้างรถล้างหยังไปครับล้างหัวล้าง อ่า กระโดงล้าง อหย่างมันนะครับ ถือเป็นการเป่าน้ำล้างน้ำไปน้ำครับล้างบ่อไปน้ำครับ ครับสนใจสนใจอยากเจาะน้ำบาดาลอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับ ก็โทรหาทีมงานของเฮาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้านะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเบอร์โทรแป๊บนึงครับผม ครับนี่ก็เป็นเบอร์โทรนะครับทางทีมงานของเฮานะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดครับและศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้านะครับมีมีสองเบอร์นะครับมีสองเบอร์ครับ สนใจก็บ่ว่าจะเป็นติดตั้งโซลาร์เซลล์เจาะน้ำบาดาลนี่ยังก็โทรหาทีมงานของเฮาได้นะครับไป ถ้าอยู่ ใน สารคามนะครับเฮาก็มีราคาพิเศษนะครับ ไปจังหวัดอื่นเฮาก็ไปได้นะครับ น้ำก็ใสแล้วครับตอนนี้น้ำก็ใสดีแล้วครับ ตอนนี้เฮาก็ จะเป็นการ อ่าเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเก็บอุปกรณ์ครับ เราก็จะถอนครับเป็นการถอน ขึ้นครับถอนการถอนหยังขึ้นเก็บนะครับ อยู่บ้านเฮานะครับอยู่บ้านหนองปอของเฮานะครับก็ ก็ยังเหลืองานอีกอยู่นะครับเป็นงาน หาน้ำหนึ่งนิ้วนะครับให้ลูกค้าที่บ้านของเฮานะครับที่โซนฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนั้นที่บ่ค่อยมีน้ำนะครับ ก็มีทีมงานไปเจาะไว้แล้วนะครับก็บ่ได้น้ำ บัดนี้ก็ลูกค้าก็โทรหาทีมงานเฮานะครับเฮาก็ไปสำรวจเบิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปหาน้ำประมาณหนึ่งนิ้วให้ลูกค้านะครับ น้ำนิ้วเดียวนะครับลูกค้าขอน้ำนิ้วเดียวพอได้ใส่นะครับเพราะว่าโซนทั้งนั้นบ่มีน้ำครับ แต่ถ้าได้หลายกว่านั้นก็สิดีครับบ่อนั้นก็อาจจะได้เจาะกันลึกอยู่แล้วครับ ลมตีน้ำนะครับลมตีน้ำก็ ถ้าเข้าไปอยู่ใกล้ๆก็อาจจะแสบหูแสบตาเลยนะครับ ลมมันแห้งครับ เข้าไปก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ เข้าไปแล้วก็บ่ ฮู้จักว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับเพราะว่าลมมันอ่าตีน้ำใส่เจ้าของครับ ครับสำหรับบ่อนี้นะครับเฮาก็คงสิหยุดการครับ ถ่าย ถ่ายคลิปครับ เพียงแค่นี้ครับก็ถ้าสนใจจั่งใดนะครับก็โทรหาทีมงานของเฮานะครับ อ่า รับเจาะนะครับทั่วประเทศเลยนะครับเจ้าเฮาก็ไปได้ทั่วประเทศนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ